สวัสดีค่ะ Chu โครเชต์นะคะ วันนี้จะมาอัปเดต เสื้อห้ากลีบตัวนี้ จะมาให้ดูว่าถักไปถึงไหนแล้ว วิธีการถัก วิธีการถักอดอก แล้วก็วิธีการ ถักต่อดอก อธิบายไปให้ในคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือต่อตามมุม มุมแบบนี้ ตามมุมอย่างนี้เลย ต่อแบบเดิมเลยเลยไม่ได้ถักให้ดูนะคะ วันนี้แต่ว่าจะมาดูว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นี่จะเป็นช่วงแขน แขนก็จะต่อ เป็นช่วงแขน ส่วนตรงช่วงที่ว่างนี้น่าจะเป็นดอกที่มาเสริมนี่จะน่าจะไม่ใช่ดอกเท่าเท่านี้ จะเป็นดอก มาเสริมดอกต้องเล็กกว่าดอก ดอกห้ากลีบนี้ อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นด้านหลัง ต้องถักแถวหนึ่ง ก็ถักต่อดอกตามมุม มุมตรงคอทอ มุมตรงสองกลีบสุดท้ายเนี่ยค่ะ ต่อตามมุม จับมุมต่อ ว่าเราจะ วางแบบของเราไปแบบไหน แล้วก็ต่อตามมุม มันจะเป็นช่วงแขน นี่จะเป็นช่วงไหล่ เป็นชัด มันจะเป็นด้านหน้า ด้านหน้าน่าจะมีดอกเสริมขึ้นมาประมาณนี้ ใจใจคิดไว้ว่าจะถักเป็นแบบ ด้านหลังจะถัก ถักให้มีกระดุมสักเม็ดสองเม็ดตรงด้านหลัง ขึ้นสูงมานี่สัก ตัวนี้จะถักช้าสักหน่อยเพราะดอกเขาจะ ถักซับซ้อนนิดหน่อย ถักค่อนข้างจะซับซ้อนก็เลยจะ ช้าหน่อยงานเสื้อตัวนี้ มาจงต้าจะถักอีกสักแถวหนึ่งดอก แถวหนึ่ง จ้าวันนี้มาอัปเดตให้ดูแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดู ว่าเราจะทำไปถึงไหนกันแล้ว จ้าขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม